หลังจากที่เราดูอุลตร้าแมนทริกเกอร์ตอนล่าสุดเราก็จะเห็นว่ามีการปรากฏตัวของมนุษย์ต่างดาวดาด้าแต่ว่า <laughs> ทำไมรอบนี้มันแปลกๆมันเปลี่ยนไปหรือเปล่านะเอาเป็นว่าถ้าเกิดเราดูในเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ดาด้านั้นใส่เสื้อผ้าหนังหน้าตาน่ากลัวแต่บางคนบอกว่าหน้าตาตลกหรือว่าเราเห็นมันตลกก็เพราะว่าพี่แกทำอะไรอุลตร้าแมนไม่ได้เลยครับว่าง่ายๆคือสู้ไม่เป็นเลยครับพี่แกโดนอุลตร้าแมนยำใส่ไข่อย่างเดียวเลย และโดนเลื่อยมาจนถึงอุลตร้าแมนรูปนี่ไม่ไหวเลยครับจับพี่ดาด้าแกไปเล่นตลกซะงั้น แต่ว่าในเวอร์ชั่นของทริกเกอร์ที่เราเห็นนี่มันไม่ใช่อย่างที่แล้วมาครับมันได้แทรกซึมเข้าไประบบของ network และใช้ชื่อว่าดาด้า PDO3 และมีรูปร่างใส่ชุดผ้าขนเท้ามี3แฉกยืดออกมาแถมมีพลังจิตที่กล้าแกร่งและสามารถเข้าแทรกซึมได้ด้วยแบบนี้เล่นเอาซะอุลตร้าแมนแซดและอุลตร้าแมนทริกเกอร์งงกันไปตามๆกันเลยครับจะเอาชนะได้ยังไงกันเนี่ย อันที่จริงแล้วไอ้ความสามารถและดีไซน์ดาด้าแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วครับเราต้องย้อนไปในปี 1993 ครับในซีรีส์อุลตร้าแมนพาวเวอร์จะมีการปรากฏตัวของดาด้าที่ออกมาจากระบบ network แถมความสามารถพี่แกยังไหลไปตามสายไฟได้อีกด้วยครับและพี่แกมีพลังจิตที่สามารถจับรถกระแทกพาวเวอร์2ทีแบบที่พาวเวอร์หลบไม่ทันแถมตกใจอีกด้วยแน่นอนว่าเป็นดีไซน์เดียวกับทิกเกอร์แน่นอนครับโดยดาด้าเวอร์ชันนี้มีจุดอ่อนคือนิวเคลียสในตัวของดาด้าถ้าเกิดว่าส่วนนั้นถูกทำลายดาด้าก็จะตายไปด้วยครับ งานนี้เราก็ได้รู้เลยว่าดาด้านั้นมีอยู่2แบบครับถ้าคุณคิดอย่างนั้นแสดงว่าคุณคิดผิดครับที่จริงแล้วดาด้านั้นมีดีไซน์มากกว่า2แบบครับไม่ว่าจะเป็นดาด้าทีม A B C มาจากเกมเมกามอนสเตอร์รัดอุลตร้าฟอนเทียและในรูปแบบของการ์ดไซเบอร์ในอุลตร้าแมน X อีกด้วยครับ แต่ว่าที่เราเห็นดีไซน์ที่ปรากฏตัวในซีรีส์ก็มีอยู่2รูปแบบนี้แหละครับที่จริงดาด้าพี่แกถือว่าเป็นตัวละครที่มีชื่อเสียงพอสมควรเหมือนกันครับ แถมยังมีมีมเป็นของตัวเองด้วยครับถ้าเกิดว่าเราย้อนไปในปี 1966 ในซีรีส์อุลตร้าแมนกับท่านี้เลยครับ ท่านี้แหละครับทำให้เกิดมีมากมายบนโลกอินเทอร์เน็ตจนมีคนไปล้อเลียนจนทำให้ดาด้าพี่แกต้องกลับมาทำท่านี้อีกครั้งในอุลตร้าแมนจีตอนที่2ครับ งานนี้เรายังสงสัยครับว่าพี่ไอ้คำว่าดาด้าเนี่ยมันมีความหมายหรือว่าอะไรหรือเปล่าเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับน้องๆครับไอ้คำว่าดาด้าทางซุปเปอร์ย่านั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากดาไดซึมหรือว่าดาด้าเป็นลัทธิหรือกระแสความเคลื่อนไหวทางศิลปะที่เกิดขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ครับโดยมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับศิลปะในลัทธิเหนือความเป็นจริงอย่างภาพตัดแปะภาพล้อเลียนการเมืองหรือเสียดสีสังคมซะส่วนใหญ่ครับกล่าวได้ว่าดาด้านั้นใช้ศิลปะเป็นเครื่องมือในการก่อกบฏต่อทุกสิ่งที่เคยมีมาในอดีตครับและนี่ก็คือที่มาของคำว่าดาด้านั่นเองครับ และนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าช่องนี้ยอมรับเลยว่า drop ลงไปเยอะเหมือนกันครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนอยากสนับสนุนเราเนี่ยง่ายๆเลยครับแค่ซื้อเสื้อเราเท่านั้นตัวละ300 บาทรวมส่งแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนเราให้ทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปแล้วล่ะครับอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ5คนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยจะจับคุณแจ๊ดไปอยู่กับดาด้า โอ้ย